The Night is Still Young ซีรีส์นิทานเด็กที่เรื่องราวไม่เล็กเหมือนชื่อ หวังว่าเรื่องที่เอามาฝากจะกล่อมให้หลับสนิท ไม่ก็พาให้คิดไปไกลไม่สิ้นสุด สวัสดีค่ะนนท์
สวัสดีครับพี่เค
วันนี้เรามาเปิดซีรีส์ใหม่กัน The Night is Still Young
ตื่นเต้นนะ
อืมอืมก็คือชวนอ่านนิทานก่อนนอน
ครับ
คือไม่มีใครโตเกินอ่านนิทานเด็ก ซึ่งอันเนี้ยเราอะต่อยอดมาจาก A Story a Night ของเรา อี พี ที่พูดถึงแมวน้อยร้อยหมื่นชาติกับแมวน้อยไร้ชื่อ
ครับ
อืม
นนท์ว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าต่อให้เป็นนิทานเด็กนะพี่เคแต่มันก็มีรายละเอียดลึกซึ้งเยอะแยะมากมายเลยอะให้เราคิดต่อในฐานะผู้ใหญ่
อืม จริง เพราะว่าอ่านแล้วมันก็ซึ้งเนาะ
ครับ
บางทีมันแบบมันเซอร์ไพรส์ว่าแบบ เฮ้ย เด็กเขาได้รู้อะไรที่เราเราคงเคยรู้แหละ แต่เราลืมอะไรเงี้ยอืม
อืม หรือว่าเราคิดว่าเรื่องบางเรื่องอะเด็กไม่ควรจะรู้แต่จริงๆแล้วอะ
อืม
เขาพร้อมแล้วที่จะรู้แล้วก็เข้าใจในแบบของตัวเอง
ใช่ใช่
ครับ
ก็ก็มาชวนเชิญชวนผู้ฟังมาติดตามซีรีส์ The Night is Still Young กันค่ะ
ครับพี่เคอย่างซีรีส์ที่แล้วเราไม่เคยอธิบายเลยเนาะว่าชื่อเรามาจากไหนอะไรยังไงอันนี้พี่เคอธิบายความหมายให้ได้ไหมครับ
อืมอืม ก็คือ The Night is Still Young ก็เหมือนกับว่าคืนนี้มันยังอีกยาวไกลอ่ะ
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าก็มาชวนอ่านนิทานเด็กเล็กๆ เรื่องเรื่องที่มันไม่เล็กแต่จริงๆมันมันเหมือนจะเล็กแต่มันไม่เล็กอะไรอย่างเงี้ย ก็มาอ่านมาอ่านด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ประมาณนั้น
ถ้าคนที่แบบ target เราเนาะคนคนที่จะเข้ามาชมเราเนี่ยพี่เคคิดว่าเราอยากจะให้อะไรกับเขาบ้าง
ก็คิดว่าอันแรกๆเลยเนาะอยากจะชวนชวนเด็กๆมาฟัง ก็คือคิดว่าไม่ใช่เด็กๆทุกคนที่จะเข้าถึงนิทานเด็กๆเล่มสวยๆปกแข็งๆได้ ถ้าเกิดเขามีโอกาสได้ได้ฟังผ่าน YouTube หรือสื่อออนไลน์อะไรเงี้ยก็น่าจะก็น่าจะเหมือนกับว่าช่วยช่วยเขาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆ แต่ว่าไม่สามารถยัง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 เข้าถึงหนังสือที่มันหลากหลายมากๆไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะได้ฟังด้วยหรือไปแชร์กับลูกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อันอันอีกอันหนึ่งก็คือสำหรับทุกคนเลยก็คือช่วยทำให้ความคิดของเราไปได้ไกลขึ้นอ่ะเพราะว่าอ่านหนังสือแล้วเนาะแล้วก็มันมันก็จะทำให้เราเห็นความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยค่ะส่วนอันดับสุดท้ายอ่ะก็คือให้สำหรับคุณพ่อคุณแม่นี่แหละเป็น shortcut ว่าเราเลือกหนังสือมาประมาณนึงแล้วเผื่อคุณพ่อคุณแม่ที่แบบเฮ้ยไม่เคยรู้จักเล่มนี้เลยเราไปอ่านให้ลูกฟังอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็จะช่วยเขาได้อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆก่อนหน้านี้พี่เคเล่าให้นนท์ฟังว่าแบบการทำ Podcast เกี่ยวกับนิทานเด็กเนี่ยมัน
อืมอืม
ให้กำลังใจคนทำหนังสือนี่มันประมาณไหนอะฮะ
อันเนี้ยจริงๆก็คือมันมาจากประสบการณ์พี่นี่แหละ เพราะว่าพี่ทำหนังสือมาก่อนเนาะแล้วก็
ครับ
ก็เราก็ก็รู้รู้ว่ากระบวนการการสร้างสรรค์หนังสือสักเล่มโดยเฉพาะนิทานเด็กเนี่ย คนคิดคนเขียนคนวาดภาพประกอบ คนทำมันมาเป็นเล่มให้มันสวยงามแข็งแรงอย่างเงี้ยโอ้มันใช้เวลามันใช้พลังงานมันใช้กำลังใจมันใช้ประสบการณ์อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า เออเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยดีกว่า เพราะว่าพอคนอ่านเขาจะได้รู้ว่าโอ้มันใช้มันทำไมมันถึงแพงว่าเล่มบางๆแค่นี้ ก็เพราะว่าเขาใช้ ทุกอย่างที่เขามีอะทำมันออกมา
อื
ก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยว่าเฮ้ยหนังสือของเขาก็มันมีคุณค่านะเราแล้วเราอยากพูดถึงอยากอยาก
ม
respect เขาอะไรเงี้ย
คือคิดแล้วคิดอีกแล้วยังจะมี
อืม
สิ่งให้ concern หลายส่วนมาก
ใช่ใช่ใช่ประมาณสี่ข้อนี้ที่จะให้เป็นเป็นเป้าหมายของเราเนาะที่เราทำซีรีส์ The Night is Still Young ขึ้นมา
ครับฮะ อี พี นี้ก็จริงๆก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็อยากมาคุยกับทุกคนให้เข้าใจเราจะได้ไม่ต้อง คุยกันทุก อี พีแล้วก็เรามีช่องทางการติดต่อเยอะแยะ
อืมอืม เออก็สามารถติดตามเราได้ผ่าน YouTube Facebook อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สื่ออื่นๆที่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 
เขาฟัง Podcast กันนะเราก็มีหมด
ใช่ Podbean Apple SoundCloud อะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่า TikTok กันในไม่ช้า
เฮ้ย
จ้ะ <laughs> เฮ้ย
โอเคแต่ว่าถ้าดูใน YouTube ก็จะเห็นพวกเราด้วยเนาะได้เห็นพวกเราที่อื่นก็สำหรับคนถนัดฟังนะฮะ
ใช่ ใช่ อืมใช่ค่ะใช่
ครับ